มาครับวันนี้ผมพามาชมนะ น่าสนใจหนึ่งรุ่นไม่จำเป็นต้องใช้เงินเป็นล้านแล้วคุณผู้ชม ได้เป็นเจ้าของเจ้าตัว Mazda CX-8 นะครับรถ 7 ที่นั่ง เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะดีเซลล้วนนะคันนี้นะครับปีใหม่ออปชั่นล้นนะฮะราคาดีสุดๆอีกด้วยป้ายแดงเขาขายกัน1ล้าน8ล้าน9นะแต่พอเป็นมือ 2 เหลือเพียงแค่ 759,000 เท่านั้นใครที่สนใจนะครับกับรถคันนี้ตามไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยรายละเอียดเดี๋ยวผมแจ้งในคลิปนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พ่อผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยนะคุณผู้ชมใครที่หารถ 7 ที่นั่งนะครับไม่ได้เป็นรถ PPV ขนาดใหญ่นะฮะอยากเป็นได้เป็นรถ SUV แนวออฟโรดหน่อยนะฮะผมแนะนำคันนี้เลยประหยัดจากป้ายแดงเป็นล้านคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าป้ายแดงเนี่ยขายกัน 1,899,000 แต่คันนี้พอเป็นมือ 2 เหลือเพียงแค่ 759,000 ราคาร่วงแบบหนักมากนะฮะใครที่เล็งไว้ตอนมือหนึ่งตอนนี้เป็นมือ 2 ราคาดีแล้วมาจัดกันได้เลยนะครับกับเจ้าตัวนี้เลย Mazda CX-8 นะครับผมคันนี้ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 เป็นเครื่องยนต์ 2.2 2.2 นะครับ XDL นะฮะขับเคลื่อน 2 ล้อดีเซลล้วนปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 คุณผู้ชม และได้สีเทานะครับสีเทาโซนิกแบบนี้สภาพสวยจัดนะฮะนี่พอโดนแดดแล้วเป็นไงสีสวยมากคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมสภาพที่แรกเข้า turn เข้ามานะฮะว่าจะสวยแค่ไหนลดราคาป้ายแดงเป็นล้านเกือบ 2 ล้าน แต่วันนี้ขายเพียงในราคา 759,000 ฟรีดาวน์ได้จัดก็ได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 บาทตลอดที่สัญญาคุณผู้ชมนะครับจะได้รถที่สวยแค่ไหนฟังก์ชันเยอะแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูลูกค้าเพิ่งมา turn เลยวันนี้สดๆคุณผู้ชมนะครับเลขทะเบียน 7305 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปเลยนะครับผมคันนี้นะฮะ ราคาดีสุดๆคุณผู้ชมนะครับไปเช็คได้เลยนะป้ายแดงเนี่ยเกือบ2 ล้านนะครับนี่ CX-8 นะฮะคันนี้นะครับมี Adaptive Cruise Control กล้อง 360 องศา Around View มาให้เรียบร้อยเซ็นเซอร์แจ้งเตือนของการชนรอบคันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าสวยแค่ไหนกระจังหน้าเป็นไงคุณผู้ชมดีไซน์โครเมียมสวยๆแบบนี้นะฮะเหมาะเลยนะฮะเป็นรถหรูนะครับผมขับขี่ในเมืองก็ได้เดินทางไกลก็ดีและที่สำคัญประหยัดน้ำมันคุณผู้ชมนะครับเครื่องยนต์ 2.2 นะฮะ190 แรงม้านะครับคันนี้ โลโก้ของเขาเนี่ย Mazda เนี่ยจะเป็นเรดาร์นะครับแล้วก็มีกล้องเห็นไหมด้านใต้โลโก้มาให้นะครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนของการชนมีมาให้ฝั่งละ 2 จุดคุณผู้ชมนะครับนี่ออกจากป้ายแดงเลยนะเจ้าของมือเดียวคุณผู้ชมนะครับไมล์ 100,000ถือว่าไม่ได้เยอะนะฮะแล้วดูไฟนะครับโปรเจคเตอร์เลนนะครับ LED นะครับไฟลงไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันหมดแล้วนะฮะไฟตัดหมอกมีครบเลยนะฮะคันนี้สวยมากรอยต่อตัวรถแนบสนิทกันแบบนี้คุณผู้ชมซุ้มล้อโป่งล้อโตๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมสันเหลี่ยมตัวฝากระโปรงรถนะฮะคุณผู้ชมดูได้เลยสังเกตนะครับ พอเวลาโดนแดดโดนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบอกได้เลยว่า สภาพสวยสุดๆนะครับแล้วสีเทาเดิมสุดๆด้วยนะครับจะมีตำหนิตรงไหนเดี๋ยวผมพามารับชมนี่ผมบอกหมดเลยคุณผู้ชมขายรถด้วยความสัตย์จริงนะ จะเป็นตำหนิตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งรับ turn เข้ามานะฮะเดี๋ยวผมจัดการให้คุณผู้ชมเก็บสีเก็บอะไรให้เหมือนใหม่แน่นอนจะมีตำหนิตรงนี้ที่เดียวเลย นะครับที่ผมดูมานะฮะและให้ดูล้อแม็กของเขานะครับแม็กขอบ19คุณผู้ชมนะฮะดูสวยไหมเป็นสีเทากันนะครับผมสีเทาแบบนี้ต้องบอกได้เลยว่าสวยสุดคุณผู้ชม แล้วยางปี 2024 เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับยางขนาด 225/55 R19 นิ้วนะครับดิสเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD มีให้ครบแล้วคุณผู้ชมนะครับโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆเลยยังไม่ได้มีการทำความสะอาดอะไรให้เลยนะฮะแต่เดี๋ยวผมจัดการให้คุณผู้ชมปัดน้ำฝนหน่วงเวลาอัตโนมัตินะครับแล้วก็กระจกเนี่ย กระจกเดิมจาก Mazda คุณผู้ชม ไม่มีการเปลี่ยนมาติดฟิล์มให้รอบคัน กระจกปรับพับข้างเนี่ยนะฮะเป็นไฟฟ้าหมดแล้วเรียบร้อยมีไฟ LED ให้แล้วด้านใต้ตัวกระจกนะครับก็จะเป็นกล้อง360องศาลาววิวแบบนี้คุณผู้ชม มองได้รอบคันนะฮะให้ดูด้านข้างตัวรถอันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะแต่รถใหม่มากที่เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรถดีมากนะฮะรถสวยแบบนี้เลยนะครับ คิ้วขอบกระจกเป็นโครเมียมหมดด้านล่างเป็นโครเมียมหมดคุณผู้ชม นะครับกระจกเดิมแท้ Mazda นะฮะโอ้โหสวยจัด Blind Spot Monitor นะครับ Mazda ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะกระจกเดิมแท้มีระบบ auto lock ล็อกรถอัตโนมัติให้ด้วยนะครับตัวนี้ด้านในนะฮะแผงประตูนะฮะโอ้โหดีไซน์ แบบระดับ luxury สุดๆคุณผู้ชมดีไซน์หรูเรียบง่ายนะฮะแล้วก็มีลายไม้แบบนี้ด้วยมือเปิดได้โครเมียมนะครับกระจกไฟฟ้าทั้งคันลำโพงนะครับใช้เป็นลำโพงของ Bose นะครับผมคันนี้เครื่องเสียงดีสุดๆน็อตยึดประตูนะฮะคุณผู้ชมดูได้เลยสังเกตนะน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยนะครับ mark สีเดิมโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะฮะ รถปี 19 2020 นะครับเจ้าของเดิมแบบว่าบอกว่าใช้น้อยมากเสียดายรถนะครับเลยนำมา turn นำมาขายนะครับผมให้กับบริษัทเรานะฮะนี่ Mazda CX-8 ก็จะมี scuff plate ตรงนี้นะครับปั๊มคำว่า CX-8 แบบนี้ให้ดูน็อตเสาบีคุณผู้ชมนะครับ ไม่มีขันไม่มีขยับ mark สีเดิมโรงงานยังอยู่คุณผู้ชมนะครับผมพาดูทุกซอกแน่นอนนี่ดูสปอตเม็ดอาร์ค นะฮะคมสวยแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะ โอ้โหรถอะไรจะสวยขนาดนี้หลุดมาได้ยังไงมือสองป้ายแดงนะครับป้ายแดงเนี่ย ล้าน8ล้าน9แต่พอเป็นมือสองเหลือเพียง700,000ดีแล้วดูออปชั่นภายในโอ้โหเบาะคู่หน้าไฟฟ้าเบาะหนังอย่างดีนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ด้านหลังโอ้โห luxury เข้าไปอีกคุณผู้ชมนะฮะตัวแอร์นะครับผมนี่ปุ่มปรับตรงนี้นะฮะเป็น auto ดิจิตอลหมดแล้วเรียบร้อยนะครับปรับได้หมดเลยนะฮะแอร์หลังมีให้กระเป๋าจิงโจ้มีมาให้2ชั้นแบบนี้นะครับที่วางแขนพักศอกด้านในก็จะมีช่องชาร์จให้ด้วย USB นะครับนี่เป็น2ชั้นนี่ที่วางแขนมีที่วางแก้วนี่ปรับพับเก็บได้แบบนี้ตัวเบาะรับรองคาร์ซีทเดินทางไกลค่อนข้างสบายแล้วก็ห้องผู้โดยสารค่อนข้างกว้างคุณผู้ชมด้านบนนะครับก็จะเป็นสีเบจแบบนี้นะฮะ ประตูนะครับเดิมๆเลยทั้งหน้าและหลังนะครับมาร์คสีเดิมโรงงานยังอยู่นะฮะสันเหลี่ยมตัวรถต้องบอกได้เลยว่าคมจริงๆนะครับรอยคีบ robot ยังอยู่เลยคุณผู้ชมนี่ เห็นไหม นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีเกิดอุบัติเหตุแน่นอนคันนี้ผมรับประกันให้ได้นะครับ และดูนะฮะเบาะแถว2ปรับพับได้แบบนี้เลยเรียบแบบนี้เลยนะฮะ เป็นรางเลื่อนแบบนี้รางสไลด์แบบนี้นะครับแล้วก็จะมี ที่นั่งเนี่ย7ที่นั่งนี่เห็นไหม นะครับเบาะแถว3ก็นั่งได้จริงด้วยนะครับหัวหมอนปรับได้พับได้นะฮะมีที่วางแขนพักศอกล็อกไว้ให้นะด้านบนมีไฟแบบนี้เลยนะครับผมนั่งสบายสุดๆคุณผู้ชมนะฮะใครสนใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยติดต่อผมมาได้เลยเซลล์หนวดออโต้นะฮะนี่ สวยมากนะครับใช้งานได้จริงนะคุณผู้ชมใครอยากได้รถที่ไปได้เดินทางได้ นะครับ ทุกคนภายในครอบครัวผมแนะนำคันนี้นะฮะสวยจริงๆนะครับผมถ่ายเองผมยังชอบเลยคุณผู้ชมและยางปีใหม่ยางโยโกฮาม่านะฮะโอ้โหรอยต่อตัวรถแนบสนิทไฟท้ายนะครับ นี่สวยๆแบบนี้ดีไซน์โฉบเฉี่ยวไฟลาย guiding นะครับปัดน้ำฝนไล่ฝ้าครีบฉลาม shark fin มีให้ครบเลยนะฮะไฟเบรกดวงที่3นะครับมีครบนะฮะนี่ ครบแบบนี้เซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชน 4.4 ตำแหน่งคุณผู้ชม นะครับเครื่องยนต์นี่มีโลโก้ Skyactiv D แบบนี้นะฮะเส้นโครเมียมครบชัดเจนฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าคุณผู้ชม นะครับ ผมมีให้แล้วรอบคัน นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ น็อตยึดฝาท้ายคุณผู้ชมดูนะ มาสด้าเขาทำมานะ mark สีเดิมโรงงานยังอยู่เลยคุณผู้ชมเนี่ย mark ศูนย์ยังอยู่ทุกรายละเอียดนะครับอยู่ครบหมดเลยนะฮะผมไล่เรียงกันดูแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับพาดูแบบละเอียดจริงๆนะฮะ ขอแขวนเกี่ยวยึดนะครับผมมีให้ครบหมดเลยนะครับปลั๊กชาร์จ outlet ชาร์จนะฮะด้านหลังเป็นไง มีฝาปิดมาให้นะครับ ปรับพับเบาะได้นะฮะค่อนข้างง่ายคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็มีถาดรองท้ายมาให้นะครับ ยางลงยางอะไหล่มีให้พร้อมมีพื้นที่เก็บของได้อีกด้านใน นะครับ เป็นไงนะฮะสะดวกสบายเป็นรถอเนกประสงค์ที่ต้องบอกเลยว่าน่าใช้มากคุณผู้ชมแล้วราคาเหลือเพียงแค่ 759,000 เท่านั้นนะฮะถ้าไม่ซื้อตอนนี้ผมแนะนำเลยว่าพลาดแน่นอนผู้ชมใครสนใจโทรมาจองล็อกรถกับผมออนไลน์ไว้ได้เลยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดโอกาสนะรถคันนี้หลุดแน่นอนคุณผู้ชมรอไม่นานแน่นอนนะครับเขาไปแน่นอนมีกันนงกันหนีบมาให้เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะครับ เดี๋ยวผมมันน่าจะติดฝาท้ายนะ นะฮะอ่ะมาไม่เป็นไรนะครับ อ่ะมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับถ้ามันมี สิ่งกีดขวางหรือว่าอะไรที่มันตรวจจับเซ็นเซอร์แล้วเจอเนี่ยฝาท้ายจะปิดไม่สนิทนะครับมันเป็นระบบกันหนีบของเขานะฮะอันน่าจะติดผ้าติดอะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจนะฮะอ่ะมาชมกันต่อผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาปิด นะครับด้านท้ายเนี่ยล้อสวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัว เรื่องของตัวรถเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วรถเนี่ยเป็นรถเดิมแท้เลยนะคุณผู้ชมเนี่ย mark สีเดิมโรงงานหมดเลย นะฮะ ซอกนงซอกน็อตนะครับสปอร์ตเมทอาร์ตนะฮะ ซ้ายขวาดึงกันมาให้ดูแบบนี้คุณผู้ชม สวยมากนะครับคันนี้ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะกับราคาเพียงแค่ 759,000 คุณผู้ชมได้รถระดับนี้นะผมบอกได้เลยว่าคุ้มไม่มีที่ไหนขายอีกแล้วราคานี้นะฮะ 750,000 เท่านั้นนะครับมายกไปได้เลยคันนี้นะครับแผ่นเพจเลเบลอยู่ครบผู้ชมดูได้เลย นะฮะอันนี้คือแผ่นเพจเดิมของ Mazda นะครับแผ่นเพจจะเป็นสีดำแบบนี้นะฮะโมเดลเลขอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลยน็อตยึดเสา B นะครับสติ๊กเกอร์ความดันลมยางอยู่ครบ นะฮะ นี่เป็นไงสปอร์ตเมทอาร์ชัดเจนนะฮะคุณผู้ชม โอ้สวยจริงนะคันนี้นะครับ อ่ะมาดูออปชันกันบ้างคุณผู้ชมนะครับ ลำโพงเครื่องเสียงดีอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องสืบเลยนะครับกระจกไฟฟ้าทั้งหมด4บาน auto lock นะครับ central lock มีให้หมดปรับพับกระจกหูช้างนะฮะตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะทรงมัดกล้ามนะแล้วก็เป็นเบาะหนังนะครับปีกเบาะไม่มีชำรุด Memory Seat มีให้นะครับจดจำที่นั่งฝั่งคนขับหรือว่าจะเป็นตัวเบาะเนี่ยปรับพับได้8ทิศทางแบบนี้เลยมีตัวด้านหลังมาให้คุณผู้ชมนั่งสบายสุดพรม CX-8 นะฮะ นี่ คันเกียร์แป้นเบรกนะครับใหม่มากนะฮะคุณผู้ชมดูได้เลยสังเกต นะครับใหม่จริงๆนะฮะคันนี้รถต้องบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามานะครับ คอนโซลดีไซน์สวยนะฮะตัวนี้ฝาท้ายปิดเปิดอัตโนมัตินะครับกล้อง Around View 360 องศา Traction Control System นะครับควบคุมการทรงตัวของตัวรถนะฮะหรือว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ iStop Service สามารถเปิดปิดได้ขอยัดเข้าในตัวรถคุณผู้ชม รถเขาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู อันนี้คือสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะคุณผู้ชมนะครับ นี่ให้ดูหน้าปัดเลยนะฮะ เป็นแบบ ผมขับให้ดูดีกว่า นะครับเป็นแบบเข็มเรืองแสงแบบนี้ นะครับ อันนี้คือเสียงร้องแจ้งเตือนเวลา ผมไม่ได้ปิดฝาท้ายนะเขาจะมีเสียงร้องแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับแต่ไม่เป็นไร พวงมาลัยนะครับได้เป็น multifunction นะฮะพวงมาลัยมี Adaptive Cruise Control คุณผู้ชมความเร็วเนี่ยสามารถปรับแปรผันตามรถคันหน้าได้เห็นไหมผมลืมปิดฝาท้ายไว้เขาก็จะขึ้นแจ้งเตือนด้านหลังเห็นไหม นะฮะตรงนี้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้า EPS นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะมี Airbag ใต้พวงมาลัยเรียบร้อยวางสายรับสายสั่งการด้วยเสียงได้หมดเลยพวงมาลัยหุ้มหนัง soft touch หนังไม่มีลอกมีร่อนนะครับวัสดุดีมาก นะแล้วก็ตัวนี้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยก็จะได้แบบเข็มเรืองแสง นะฮะเลขไมล์ 118,600 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่างานดีสุดๆนะฮะ แล้วคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมนะครับเห็นเลขตรงนี้ไหม นะฮะ เนี่ยเลขตรงนี้นะฮะ เป็นเลขที่บอกความเร็วของตัวรถมันจะสะท้อนนะครับด้วยกล้องตัวนี้ นะฮะมันจะสะท้อนขึ้นมานะครับหน้ากระจกรถมันจะเป็นเลขมาตรวัดเรือนไมล์นะฮะเวลาเราขับเคลื่อนไปเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยนะฮะก็จะขึ้นเห็นไหมเลขไมล์3โล2โลอะไรต่างๆนะฮะเห็นไหม มันเป็นเลขมาตรวัดไมล์แบบ HUD นะครับต้องบอกเลยว่าทำออกมาค่อนข้างดีแล้วคอนโซลใหญ่มาก นะฮะ ตัวนี้นะครับ Navigator นะฮะมีระบบนำทางให้นะครับแต่ต้องไปปลดล็อกก่อนนะตัวนี้ นะฮะ แอปพลิเคชันนะครับเชื่อมต่อได้ Apple CarPlay Android Auto นะฮะตัวนี้ นะครับหน้าจอเป็นแบบ pop-up แบบนี้นะฮะตรวจสอบฐานะรถได้หมดเลยนะครับเวลาเราเข้ากล้อง360องศานะเดี๋ยวผมให้ดู กล้อง360องศาก็จะเป็นประมาณนี้มีเส้นบอกระยะชัดเจนใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วสามารถปรับตั้งค่าได้ด้วยนะฮะให้หมุนเนี่ยพวงมาลัยหมุนตามเส้นบอกระยะหมุนตามพวงมาลัยนะครับผม นี่ประมาณนี้นะฮะ ทำให้การถอยจอดเป็นเรื่องที่ง่ายมากคุณผู้ชมนะครับคันนี้นะฮะก็ออปชันค่อนข้างเยอะปุ่ม Push Start จะอยู่ทางด้านซ้าย นะครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวคอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นหนังหมดเลยนะ เป็นลายไม้เป็นหนังแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะโอ้โหและเก๊เก็บของ อุปกรณ์ครบนะครับเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคันนี้ รถบ้านมือเดียวแอร์เป็นออโต้นะครับผมแยกปรับซ้ายขวานะฮะมีเรื่องของฟอกอากาศ PM 2.5 ได้ด้วยนะครับผมเบาะนะฮะเบาะเย็นนะครับ เป็นตัวเบาะเย็นปรับระดับเบาะเย็นได้ทั้ง2ฝั่ง นะฮะเป็นเหมือนแคมรี่เลยคุณผู้ชมนะครับปรับระดับเบาะได้เบาะเลือกความเย็นได้นะฮะไม่ร้อนและคอนโซลดีไซน์สวยงามคุณผู้ชมนะครับเป็นสีดำเมทัลลิก หัวเกียร์หุ้มหนังมาแบบนี้นะครับผม นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเบรกไฟฟ้ามาพร้อม auto brake hold เรียบร้อยนะฮะดีไซน์โฉบเฉี่ยวคุณผู้ชม แล้วตัวนี้เป็นจอยสติ๊กนะครับที่สามารถปรับตั้งค่านะฮะหน้าจอตรงกลางได้แบบนี้เลย เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการได้ด้วยตัวนี้ นะครับคุณผู้ชมนี่ นะ นี่จะหมุนตอนนี้นะครับเป็นอนาล็อกนะแบบนี้เห็นไหม ใช้งานได้ง่ายคุณผู้ชมที่วางแก้วมีให้กุญแจ Smart Entry Keyless แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่วางแขนพักศอกเขาจะดีไซน์มาแตกต่างจากรุ่นอื่นนะคุณผู้ชม เป็นแบบเปิดแหวกแบบนี้เลยนะฮะนี่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ มีช่องเสียบ USB AUX นะครับผมได้หมดแล้วเรียบร้อย ด้านในก็จะมีเก๊ะเก็บของให้นะครับ วัสดุดีมากนะฮะผม อยู่ในรถเนี่ยผมยังชอบเลยคุณผู้ชมเป็นรถ7ที่นั่งรถครอบครัวอเนกประสงค์นะฮะนี่มีไฟส่องหน้าส่องตานะครับ สวยๆแบบนี้นะครับไฟ LED ครบเลยคุณผู้ชมภายในด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำกระจกตัดแสงแบบออโต้คุณผู้ชมนะครับพระนี่ผมไม่ได้ให้นะเจ้าของเดิมเดี๋ยวเขามาเอานะครับผมคันนี้นะฮะนี่ โอ้โหกระจกครบเลยนี่คันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะจาก Mazda มาให้แล้วด้วยนะครับเช็คระยะตลอดเข้าศูนย์ดูแลตลอดลำโพงเป็นของ Bose นะคุณผู้ชมเครื่องเสียงดีมากวัสดุดีมาก นะครับ ทัศนวิสัยในการมองเห็นค่อนข้างดีสำหรับรถคันนี้นะครับผมหรูหรา สุดๆนะครับ luxury car แบบสุดๆนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วกันคุณผู้ชมนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าเครื่องคันนี้นะฮะ คุณผู้ชมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะคันนี้นะครับ ครับขออนุญาตนะคุณผู้ชม อ่ะเครื่องยนต์นะครับเป็น Skyactiv Technology Skyactiv D นะฮะปกติเนี่ย Mazda จะใช้ Skyactiv G ใช่ไหมตัวนี้เป็นรหัส D รหัส D ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดห้องเครื่องให้เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาคุณผู้ชมให้ดูการทำงานของตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะเสียงมันก็ประมาณนี้ไม่ได้ถือว่าดังมากไม่ได้ดังไปเข้าไปในห้องผู้โดยสารนะเขาทำเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีคุณผู้ชมนะครับแบตเตอรี่อะไรต่างๆเดี๋ยวผมชาร์จไฟเช็คไฟให้นะครับผมเครื่องยนต์เดินเงียบแบบนี้เลย ให้ดูโครงสร้างของตัวรถคุณผู้ชมนะฮะคานน็อตไม่มีขยับเบ้าโช้คสีเดียวกันกับตัว mark สีเดิมโรงงานน็อตยึดนะครับเนี่ย mark สีเขาทำไว้ครบนะ อันนี้คือเดิมจากศูนย์คุณผู้ชมแผ่นกันความร้อนตึงๆรูระบายอากาศนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบสติ๊กเกอร์มกนะครับมาด้ามีให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ อันนี้คือฝาเดิมคุณผู้ชมไม่เคยถอดไม่เคยขับนะ น็อตสปอตเม็ดอาร์คชัดเจน นะฮะเบ้าโช้คนะครับไล่เรียงกันมาดูเลย นะฮะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ผมรับประกันให้ได้พี่ๆท่านไหนสนใจอยู่นะครับกับ Mazda CX-8 คันนี้เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งที่น่าสนใจราคาหายไปจากป้ายแดงเป็นล้านนะครับไม่เกินจริงนะคุณผู้ชมใครสนใจนะครับติดต่อมาหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่าง 064-843-6587 เซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการหรือว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ